แต่ที่เราเดิน นู่นโกไปแล้วโกเดินออกก่อนแล้วนะ สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดียามแลงค่ะ ออกมาดู สวนมันค่ะ สวนมันกำลังงามค่ะ ได้หญ้าไปแล้วสองรอบแล้วตั้งแต่ ช่วง หน้าฝน แล้วก็มาช่วง ปีใหม่รอบที่สองค่ะ เพื่อนๆใส่ปุ๋ยไปแล้วด้วยแล้ว รอบนี้ฝนตกมาช่วง สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้แรงอีกแล้วค่ะ แต่ก็กำลังจะขึ้นนะคะมันกำลังจะงาม ค่ะนู่นบ้านค่ะ สวนมันอยู่หน้าบ้านค่ะ เพื่อนๆนู่นนะคะ จนถึงติดกับป่ายางนู่นนะคะ แต่ฝั่งนี้เป็นของญาติค่ะ แต่อีกฝั่งนี้ฝั่งที่มันขึ้นสวยนี่ก็งามกว่านี่ก็เป็น ของเราค่ะ นู่นนะคะพามาเลาะดูหญ้าค่ะหญ้ากำลังจะขึ้นอีกแล้ว ค่ะ ออกมาตอนกลางวันไม่ได้ค่ะแดดร้อนมากเลย ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นดีค่ะเพื่อนๆนู่นนะคะแซมสันเดินไปนู่น ออกก่อนแล้วนะ นี่ค่ะฝั่งนี้ของเราค่ะ ติดกับป่ายางนั่นนะคะสุดนู้นแต่ฝั่งนี้ของอีกของญาติค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆ เดินไปนู่นนะคะ พามาเลาะดูป่ามันสับปะหลังค่ะ เพื่อนๆกว่าจะได้ตังค์นะ ทำไม่เป็นหรอกค่ะจ้างจ้างอย่างเดียว <laughs> จ้างอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เดินเข้ามาตรงกลางนี่ค่ะเพื่อนๆ นู่นค่ะทางบ้านค่ะ นู่นบ้านอยู่นู่นค่ะมองเห็นอยู่นู่น เอ้า เงินไม่มาไม่กล้ามาไกลค่ะน้องเงิน มีแต่แซมสันคนนู้น ไปจนสุดคลองมันไปนู่นนะคะ อืม แต่ทำไมตรงนี้มันไม่งาม ทำไมมันตายเหรอ ทำไมมันใบแดงๆอย่างเงี้ย ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นดินแห้งดินแข็งหรือเปล่าคะนี่เพื่อนๆดูสิ เป็น เป็น เป็นอยู่ที่เดียวเนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย มันเค็มปุ๋ยหรือว่ายังไง หรือว่ามันเป็นดินแข็งนะคะ มันเป็นดินทรายนะคะ ที่จะเป็นดินทรายค่ะเพื่อนๆ ปลูกมัน ถ้าช่วงหน้าฝนก็แปลงอื่นนะ จะชุ่ม มันจะหนักนะมาแล้วสั้นๆ อ่าไปไปไปลูกเดิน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  นู่นค่ะ เพื่อนๆ เดินสุด นู่นนะคะ สงสัยคงเดินไม่สุด <laughs> เหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆเหนื่อยแล้วค่ะ มันยาวค่ะเพื่อนๆก็รวมทั้งหมดก็ประมาณ แปดไร่กว่าๆนั่นแหละค่ะ เกือบแปดเก้าไร่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะไกลค่ะ เดินไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆจะกลับแล้วค่ะ บ้านก็ไม่ได้ปิดประตูไม่ได้ใส่กลอนนะคะเพื่อนๆพามาเลาะพามาดูมันค่ะกำลังงามค่ะเพื่อนๆถ้าช่วงขุดมันก็เดี๋ยวจะทักไปหาเพื่อนๆใครต้องการขุดมันนะคะ <laughs> มาขุดมันให้หน่อยนะคะเพื่อนๆนะ ดูค่ะนู่นค่ะนู่นนู่น นู่นค่ะบ้าน บ้านอยู่นู่นค่ะ เนี่ย ตอนนี้มายืนอยู่ที่ตรงกลางสวนแล้วนะคะ เนี่ย ยืนที่ตรงกลางสวนแล้วค่ะ นู่นค่ะ ติดป่ายางนะคะ นู่นค่ะนู่นแถมสั้นค่ะ นู่นค่ะ พอช่วงห้าโมงหกโมงก็อยากออกไปเที่ยวไปหาน้องแล้วนู่นค่ะ น้องอยู่ทางนู้นบ้านญาติค่ะอยู่ทางนู้นค่ะ เขาอยู่กลุ่มนู้นมีห้าหกหลังคาเรียนได้ตรงนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ นี่เป็นสวนเราค่ะนู่นสุดนะคะ ยาวค่ะ เห็นแต่สั้นๆอยู่ตรงนู้นนะคะ แดนก็สวนยางนะคะเพื่อนๆเป็นสวนยางของคนอื่น แต่ก่อนนี้เราปลูก เราปลูกยางนะคะยางพาราแต่ตอนนี้ก็มาโค่น มาโค่นออกแล้วค่ะเพื่อนๆโค่นออก เออมาปลูกเพิ่งโค่นปีที่แล้วเพิ่งปลูกมันปีที่แล้วนี่เองค่ะนี่ปีที่สองค่ะมันอ่ามันก็เลยงามน้อยหนึ่งเพราะว่ามันโดนปุ๋ยได้กินปุ๋ยของต้นยางอะค่ะนะอ้อนแล้วค่ะสั้นๆอ้อนแล้วค่ะอยากไปเที่ยวอะค่ะไม่พาไปก็ไม่ได้เลยไปเลยไปไปไปเดินนะห่างงูเฮ้ย ไป เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อืมหญ้าก็ยังไม่ขึ้นหรอกนะคะ เพราะว่ามันแล้งอยู่ โอ้ยโย ดูสิคะปีนป่ายเราแล้วอยากไปอะค่ะ เพื่อนๆอยากวิ่งอยากเดินอย่างเงี้ยแซมสันเป็นคน ที่ชอบเพื่อนนะคะ อยากไปเที่ยว ไปไปกลับบ้านแล้วงั้นกลับบ้านแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ามาแล้ว ห่างแล้วห่างห่าง ห่างแล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราอยู่ตรงครึ่งครึ่งสวนนะคะ เราอยู่ครึ่งสวนค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นู่นนะคะ นี่ค่ะ มันกำลังงามค่ะเพื่อนๆกำลังงามนู่นนะคะนู่นนะ นู่นนะคะ นู่นสุดตรง ไม้ มองเห็นไม้ สูงเดี่ยวอยู่นู่นไหมคะนู่นต้นที่ไม่มีใบนะคะ ใบร่วงแล้วค่ะนู่นค่ะ สุดนู่นนะคะเพื่อนๆนี้เรายืนอยู่ตรงกลางสวนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ มามากลับบ้านได้แล้ว เนี่ยค่ะ เดินกลับแล้วค่ะเพื่อนๆเดินกลับแล้ว แซมสันกวนค่ะ อุ๊ยดูสิ เห็นไหม อยากไปเที่ยวค่ะอืม ส่องมองหาอยากจะไปหาแต่น้อง น้องเป็นลูกบ้านอื่นนะคะลูกบ้านญาติฝั่งนั้นละห้าหกหลังฝั่งนู้นน่ะ เขาชอบออกไปเที่ยว กลางวันไม่ไปอะค่ะตอนเย็นเอาแล้วป่วนเราแล้วไปเลยไปเลยวิ่ง เดี๋ยวห่างเลย ไป นั่นนั่นนั่นดูสิ นี่จะชนกันนะนี่ ไปหาน้องสิน้องเงินอยู่ไหนน้องเงินไม่กล้ามาไกลอะค่ะแต่ไปไหนก็ตามตูดนี่ แต่มาทางนี้ไม่กล้ามาเท่าไหร่ค่ะน้องเงิน จ้ะนี่ มันกำลังงามครับเพื่อนๆ ไปหา ไปเร็วๆวิ่งวิ่งไปหาน้องเลย ค่ะ เจ้ากวนเจ้าขุนกวนค่ะ อยากไปเที่ยว นะอ่ะอ่ะอ่ะทำอะไรนั้น ไปแล้วไปแล้วห่างแล้ว นี่เป็นเขตแดนค่ะเขตแดน นี่ฝั่งนี้ของเราแต่นี่ฝั่งนี้เป็นของญาติค่ะไปดิห่างเนาะ เฮ้ย ตะวันแดงกำลังจะตกค่ะ ตะวันกำลังจะลับฟ้า <laughs> เห็นไหมคะเพื่อน วิวสวยด้วยค่ะ นู่น เห็นแสงตะวัน อ้าว เงินอยู่นี่เอง เห็นไหมคะ อืม น้องเงินตามมาถึงนี่ค่ะ ไม่กล้าไปไกล ไปลูกไปกลับบ้าน แซมสันปุยาหวาน ไป ไปไปที่ มา เงิน เงิน หาไหมลูกมาไหมหาเร็วเร็ว กลับบ้านเร็วเร็วเร็ว เงิน เงิน มา ฟันละฟันละมา ไปแซมสัน ห่างละ ไปเร็ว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 มา เงิน วิ่งวิ่งวิ่ง ป้าเขายังไม่มาค่ะ ป้าเขาไปทำงาน ยังไม่กลับเลย อ่ะนะ เห็นไหม <laughs> วิ่งจุดเลย ออกเที่ยวค่ะ น้องแซมสันกับน้องเงินออกเที่ยวค่ะ ออกเที่ยวป่ามัน ออกชมป่ามันด้วย ดูเขา หยอกน้องก็หยอกแรงแรง ถ้าน้องไม่ไปก็คาบคอคาบขาลากค่ะ ไม่เอา ปุยาหวาน อ่ะ ห่างเหรอ นั่นนั่นนั่น ไป ไปเงินไป อ่าแซมสัน ไปหาน้องแล้วอย่าไปหาโคกเลย เงินมาเงิน แซมสัน แซมสันอย่าไปเล่นกับน้องแรงมา ไม่เอาแล้ว ไม่รอแล้วมา มาเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ แซมสัน แซมสัน ดูค่ะ ดู ดู โอ้ย